ไปก็อีกกัน
สวัสดีครับทุกท่านเราก็จะมาซ่อมจักรยานให้น้องๆต่อนะท่านผู้ชม นี่ หลังจากที่ ผมคิดวิธีการที่จะใส่ นะฮะขาตั้ง นะจักรยานให้น้องอยู่ตั้งนานนะท่านผู้ชม เอ๊ะจะใส่ยังไงนะฮะ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วขออธิบายในคลิปนี้อีกทีหนึ่ง นี่ นะขาตั้งจักรยานมันใส่ไม่ได้มันไปติดตัวนี้ ตัวเหยียบพักขานะท่านผู้ชมนี่ มันใส่ไม่ได้นะต้องได้ตัดตัวนี้ออกนะฮะ ตอนแรกผมว่าตัดออกแล้วจะเอาอะไรเหยียบนะ ก็เลยคิดวิธีอยู่ตั้งนานมี ที่พักขาของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นี่ เป็นแบบนี้เลยของดีเลยท่านผู้ชม แต่ว่า มันดีขนาดนี้ผมกลัว ไปโรงเรียนเขาจะขโมยเอาหรือเปล่า <laughs> มันยังสวยเลยที่พักขาตัวนี้นี่ แล้วก็มีให้เลือกด้วยแบบเป็นพลาสติกก็มี ผมว่าเอาอันดีใส่ให้เลยตัวนี้เลย ตัวนี้เลยใส่ ที่พักขาตัวนี้เลยใส่ เอาอันดีใส่ให้น้องเลย แล้วก็ต้องตัดตัวนี้ออกนะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวทำการตัดออกเลย นะ น้องๆก็จะได้ ปั่นจักรยานแบบเท่ๆไปโรงเรียนเลย ผมก็ได้เตรียมลูกหมูมาแล้วเรียบร้อย ส่วน ตะกร้ารถเนี่ยคุณพ่อได้เปลี่ยนแล้วเนาะแล้วก็เบาะข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนแล้ว นะฮะ เดี๋ยวก็ จะเปลี่ยนในส่วนของ เบรกเนาะเบรกแล้วก็ใส่ขาตั้งให้ ขาตั้งเนี่ยคุณพ่อน่าจะใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าคุณพ่อก็ทำแล้วบางส่วนแต่ว่าคุณพ่อน่าจะติดปัญหาในเรื่องของขาตั้ง นะฮะก็เลยทำต่อไม่ได้นะผมก็เลยมา สานต่อให้มันแล้วเสร็จนะท่านผู้ชม มา มันไม่เกิน ความ สามารถ
เราบอกว่าเราต้องตั้งสูง
นี่
คนนี้ก็เห็นแล้ว ไม่เป็นไรคนเรานะรอนี่แล้วเรากลัวมันล้ม
ทุกท่าน เดี๋ยวเจียออกนะฮะ เจียตัวนี้ออก เจียออกเลย เอาออกเลยนะพี่น้องไม่ได้เก็บไว้นะ เพราะว่าขา ที่ผู้ใหญ่ส่งมาให้เนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เนี่ยสองอันเลย อันนี้จะเจียตรงนี้ออกไอ้นูนๆนี่ออก เพื่อที่จะใส่ขาตั้ง เขี่ยออกข้างเดียวนะพี่น้อง อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็เอาออกไอ้ที่เหยียบมันเฉยๆ นะ ข้างนี้เนาะ เขี่ยข้างนี้ มันจะยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ใบตัดนะท่านผู้ชม มันเป็นใบเจีย ใบตัดมันไม่มีนะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อมา ออกสิลูก ออกสิ ใกล้แล้วทุกท่าน หมายถึงผมเนี่ยใกล้หมดความอดทนแล้ว ไม่ออกสักที เดี๋ยวเอาค้อนตอกช่วยนะ มันใกล้จะหลุดแล้ว อีกนิดเดียว อะไรหล่นเคว้ง เหมือนมีอะไรหลุด เรียบร้อย หลุดแล้ว ไม่รู้อะไรหลุด โอเค เดี๋ยวทำการลองใส่นะ ลองใส่ขาตั้งดูนะท่านผู้ชมว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะพาดูนะ นี่ขาตั้งมันต้องได้ใส่ฝั่งนี้นะฮะท่านผู้ชม มาทุกท่าน รอชม ผมจะมีความสามารถใส่ได้หรือเปล่า ถอดอันนี้ก่อนอันดับแรก กุญแจเบอร์ไหนกันแน่วะนี่ พอดีไหม ไม่พอดี ไม่มีกุญแจไหนใส่ได้เลยสักอัน พอดีไหม ไม่พอดี กุญแจผมก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่นะทุกท่าน สักวันต้องไปหาซื้อกุญแจให้มันครบทุกเบอร์แล้วล่ะ เอ๊ะมันกุญแจเบอร์อะไร เบอร์ 15 บ่ ใช้เบอร์ 15 เรามีแต่ 16 14 12 เฮ้ย โอ้ นี่ไง เจอแล้ว 15 เจอแล้ว เบอร์ 15 ง่ายเลย นี่นะท่าน วับ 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 ลุ้นระทึกว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้หรือเปล่า <laughs> เหมือนจะต้องได้แต่งอีกนิดนึงนะฮะ เหมือนจะต้องได้แต่งอีกนิดนึง เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่โค้งรับนะฮะ ต้องได้ตีนะ ตีให้มันโค้งรับนะท่านผู้ชม
ตา น้ำมะพร้าวหวานมากเลย ตา
นี่ ตีเลย แหมทุกท่านได้แล้ว มันโค้งรับแล้ว เมื่อกี้ได้ตีแต่งเอา นะโค้งรับแล้วตอนนี้ คาดว่าน่าจะใส่ได้ ท่านผู้ชม คาดว่านะ ใส่ได้ที่เหลือเราก็หมุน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 เข้า เรียบร้อย ขาตั้ง ไม่มีอะไรเกินความสามารถ พี่น้องเอ้ย ก็เราต้องเอานี่ออกก่อนทุกท่าน
ตาจะ10เลยนะ
ไม่เป็นไรเอาให้เสร็จในคลิปนี้เลย
พอก่อนนะของเรา เธอจะกินไหม
นี่ทุกท่านเรียบร้อย
เนาะ
เอาไว้ก่อน
กินหมดนะ
มาลุ้นกันว่าจะตั้งรถได้หรือเปล่า
เอาตาทำไมใส่ข้างนี้อ่ะ ใส่ทุกข้างแล้ว
โชคดีที่กุญแจเรา มี เกือบแย่เลย แน่น เดี๋ยวลองตั้งดู ท่านผู้ชม ขาตั้งจะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวลองดู สำเร็จหรือไม่ นี่คือ ขาตั้งที่ผมดัดแปลงใส่เองนะ จริงๆมันไม่ได้ใส่สำหรับรถแบบนี้นะท่านผู้ชม รถแบบนี้เขาให้ใส่ขาตั้งคู่ แต่อันนี้ผมดัดแปลงเอา ไอตัวที่ใส่ขาตั้งเดี่ยวของมันมันไม่มี เขาไม่ได้ทำเอาไว้ให้ เฮ้ย แจ๋ว เรียบร้อยท่านผู้ชม รถคันนี้มีขาตั้งแล้ว เออ ดีใจด้วย รถมีขาตั้งแล้ว สบาย เหลือใส่เบรกหลัง แต่เบรกหลังเนี่ย รถคันนี้ เขาไม่ใช่เบรกแบบคีบ แต่ผมจะดัดแปลงใส่นะฮะ มันเป็นเบรกแบบตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ ไม่รู้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช้ได้อยู่ผมอาจจะดัดแปลงเอาแค่สายเบรกมันใส่ เหมือนมันยังใช้งานได้อยู่นะเบรกหลังมันอะเออ เบรกหลังเหมือนยังใช้งานได้อยู่ เพียงแต่ว่าไม่มีสายเบรกเฉยๆ เบรกหลังเดี๋ยวดัดแปลงใส่ตัวเดิมนี้เลย ใส่ตัวเดิมนี้เลย ขาดแค่ในส่วนของสายเบรกเนาะ เดี๋ยวดัดแปลงใส่ไอ้ตัวนี้เลย ตัวนี้เบรกมันก็ยังเหลือเยอะอยู่ โอเค เบรกด้านหลัง ดัดแปลงเอานะครับ นี่ท่านผู้ชมเบรกด้านหลัง ให้ดูว่ามันไม่ได้ใช้เป็นแบบคีบเหมือนด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้ามันเป็นแบบคีบอันนี้ นี่แบบคีบตัวนี้ ด้านหน้าเนี่ย ส่วนด้านหลังมันเป็นแบบตัวนี้ ผมทดสอบดูแล้ว นี่ ด้านหลังมันยังเบรกได้อยู่ นี่ นี่ยังเบรกอยู่ เพียงแต่ว่าขาดแค่สายเบรก มีสายเบรกก็เอามาใส่ได้เลย ถ้าจะคีบตรงนี้ ได้หรือไม่ คีบตรงนี้ได้อยู่ ดัดแปลงใส่ตรงนี้ แต่ถ้าดัดแปลงใส่ตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าองศาของตัวนี้เนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะ องศาตัวนี้มันจะรับให้ใส่เบรกตัวนี้หรือเปล่านะ
ตากเลยในมาให้
โอเคครับทุกท่าน แล้วก็ใส่ที่ปั่นบันไดเนาะ ใส่ที่ปั่นบันไดให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาออกได้หรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ